วันนี้ผมจะมาแนะนำโช้คนะครับผมของคายาบ้า โช้ครุ่นแรกจะเป็นโช้คแก๊สปกตินะครับช่วงเอ่อโช้คพวกนี้จะเอาใส่กับรถปกติทั่วไปได้เลย จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล จี ครับของคายาบ้า ครับผม ก็รุ่นต่อไปรุ่นต่อไปนี่จะเป็นโช้คซูเปอร์ โช้คซูเปอร์จะ กระบอกก็จะใหญ่ขึ้นมาแต่รุ่นพวกเนี้ยจะเป็นโช้คน้ำมัน อ่าพวกเนี้ยจะเป็นโช้คน้ำมันแต่กระบอกเขาจะใหญ่ขึ้นจะเหมาะกับพวกรถบรรทุก ใช้น้ำหนักเยอะอะไรพวกเนี้ยครับ รุ่นนี้จะเป็นซูเปอร์ข้างกล่องก็จะเขียนบอกเลยซูเปอร์ เค วาย บี แล้วก็รุ่นสุดท้ายรุ่นนี้จะอัพพิเศษขึ้นมาอีกครับนอกจากกระบอกใหญ่แล้วยังเป็นแก๊สอีก อ่ารุ่นนี้เห็นไหมครับลักษณะสองรุ่นนี้กระบอกจะพอๆกันเลยแต่รุ่นนี้จะเป็นแก๊สขึ้นมาแล้ว ลักษณะใช้งานเหมือนกันครับรถบรรทุก ตัวนี้จะเป็น Super Red Super Red ครับผม